ครับสวัสดีครับ FC ทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ FC ครับมื้อนี้พ่อแต้มสีมีแนวทาง เลข คนที่สอบวิ่งสอบเรียนเนาะครับเนาะ มาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับเนาะแต่ว่าพ่อแต้มก็เฮ็ดมาก็ใช้งานมาแล้วล่ะ ครับคือว่ามันเข้าอยู่เนาะครับเนาะFC ก็สิเห็นอยู่ดอกอันแวบๆอยู่ดอกเนาะพ่อแต้มเปิดผ่านไปผ่านมาอยู่ นะครับเนาะนี่ครับนี่ FC บนล่าง เห็นบ่ครับ FC ครับนี่ เขามาได้10กว่างวดแล้วครับ FC ครับนี่ เดี๋ยวพ่อเตรียมสิพาเฮ็ดเบิ่ง นะครับ เดี๋ยวพ่อเตรียมสิย้อนเฮ็ดให้เบิ่งจัก2-3งวด4งวดเนาะครับ FC เนาะ ครับเอาไปเป็นแนวทางนำกัน คนที่ชอบวิ่งชอบแล่นเนาะครับเนาะ ปรากฏว่า มันเข้าอยู่ครับเนาะ เนี่ย มันเข้าเก้าเข้าศูนย์อยู่ในงวดที่ผ่านมานี่ ก็ไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับ FC ครับเอาฉะนั้นแล้วพอเตรียมจะพาเฮ็ดมึงจะ ที่งวดเนาะครับเนาะย้อนหลังมึง ครับ เริ่มจากงวดนี้นะ FC เนาะ944 308ล่าง30ใส่เลขหน้า ครั้งที่หนึ่ง942เลขหน้าครั้งที่สอง061ออก098 597ล่างออก57นะครับเนาะ เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง644เลขหน้าครั้งที่สอง085มาออก061 905 ล่าง07เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง236เลขหน้าครั้งที่สอง834ล่าสุดนะครับเนาะ737 867ล่าง03เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง349เลขหน้าครั้งที่สอง985เอาเบิ่งไว้เป็นแนวทางกันเด้อครับ FC เด้อ ครับเนาะ วิธีการบวกกันนั่นเนาะครับเนาะ โอ้เดี๋ยวกัน FC แปลงไม้ก่อน หลักแสน สองครั้ง หลักร้อย สองครั้ง หลักสิบ สองครั้ง ครับ เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง ตัวนี้ สามครั้ง เลขหน้า ครั้งที่สอง นะครับ FC เห็นบ่ครับ บวก หนึ่งคงที่ เอาข้อเตรียมเทียบเลยเบิกกันเนาะ FC เนาะ จึบนี่ อันนี้สามเทื่อก็นับสามเทื่อนะ FC เดี๋ยวมากไปเบิดก่อน นี่หลักสิบ ครับ FC บวกไปพร้อมกันเนาะ FC เนาะ2 9 18เนาะ FC เนาะ8 8บวก6นี่อันนี้2เทื่อนับ2เทื่อเนาะ FC เนาะ FC อย่าสับสนน้ำพอเตรียมเด้อ2 9 18 8บวก6เป็น14 4บวก0ได้4 4บวก6เป็น10เป็นมาคำนับ3เทื่อนี่ ก็เป็น16นะครับเนาะ6ไปบวก1คงที่ได้7 FC วิ่งบนล่างเนาะครับ FC เนาะเดี๋ยวเตรียมเขียนไว้ ครับ วิ่งบนล่าง อันนี้0เนาะก็บ่ต้องนับอันนี้5 2เทื่อก็เป็น10ก็บ่ต้องนับเนาะครับเนาะ อันนี้9 2เทื่อ2 9 18เนาะ FC เนาะ8อันนี้ก็3 4 12 8บวก2เป็น10เป็น18 8ไปบวก1เป็น9มันบอก FC เราก็ใส่9เนาะ คอยเบิ่งไปนำกันเนาะ FC เนาะ0บวก0ก็ได้0อันนี้2 9 18นะครับเนาะอันนี้ก็0ก็บ่ต้องนับ นับออก2 9 18เอา8อันนี้ก็3 6ก็18 8บวก8ก็เป็น16นะครับ FC 6บวก3เป็น9 9ไปบวก1คงที่เป็น10เป็น10เขาก็ใส่0ครับ FC สายวิ่งสายแล่นเนาะครับเนาะ เอาเตรียมก็เขียนบทสื่อบทถือแก่เขียนดันนี้ โอ้เอาสิ่งนี้เนาะ FC เนาะเข้าใจแล้วเนาะ เอาล่าสุดนี่2 7 14นะครับ FC เนาะ นี่2 8 16 4บวก6เป็น10 2 6 12เป็น12 3 9 27 7บวก2เป็น9 9บวก8เป็น17 7ไปบวก1คงที่เป็น8เนาะครับ FC เนาะ เราก็ใส่8นี่ครับ เตรียมเขียนบทซื้อแถวมัน FC เข้าใจเนาะครับเนาะ ค่ากล้อง FC เอ้ยกล้องบังหน้าอยู่ก็เขียนกับบ่ซื้อ ก็พอเข้าใจเนาะ FC เนาะ เตรียมขอโทษได้หลาย นะครับเนาะ7ตัวนี้มันก็มา ทั้งบนทั้งล่างนะครับนี่ FC ครับ อันนี้9 9ตัวนี้ มันก็มาเข้าหลักร้อยนี่ครับนี่ ครับหลักร้อยเป็นเลขวิ่งเนาะครับเนาะ FC บานี้งวดล่าสุดเมื่อกี้0นะครับเนาะ0มันก็มาเข้า เนี่ย เลขล่างนะครับเนาะ บานี้งวดนี้มันได้8 FC ครับ8ตัวเดียววิ่งบนล่างได้เลยครับ FC ครับเอาเป็นแนวทางเนาะครับ FC เนาะพ่อแต้มไก่ มันเข้ามา2งวดแล้วล่ะพ่อแต้มเฮ็ดย้อนหลังไว้มัน2งวดแล้วมันเข้ามา พ่อแต้มก็เลยอยากเอามาให้ FC ไว้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เนี่ยทางเดินของมันนะครับ FC นะครับ10กว่างวดแล้ว ครับล่างบนล่าง ครับไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ FC ทางเดินของเลขเนาะ8ที่มานี่ FC เข้าใจปะครับเข้าใจเนาะเฮ็ดไว้คือแต้มนี่ ก็ลองมึงเนาะครับเนาะเป็นแนวทางนำกัน8แต่ว่า สูตร FC ภายได้ติดตามพ่อแต้มก็เห็นดอกสูตรนึงมันได้ ส่วนกัน8หลายหลายหลายสูตรอยู่เนาะครับเนาะเลขบนเนาะ ก็มีแนวโน้มอยู่ เอา FC กันมักก็ เฮ็ดไว้ได้ครับเด้อเฮ็ดไว้แบบคือพ่อแต้มเฮ็ดไว้นั่นน่ะ ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน FC สายมักวิ่งมักเรียนเนาะครับเนาะ แล้วก็เรียกล่างหลายๆสูตรเนาะ FC ก็คอมเมนต์มาจากได้ ก็คือพ่อแต้มเว้านะครับเนาะเอาไว้ให้ผ่านงวดนี้ก่อนบ่หรือจังได ครับ พ่อแต้มก็บ่อยากเอามาโลดมันเทื่อมัน พลาดเว้าง่ายๆนะ FC เพราะว่าเรายังบ่เห็นทางเดินของมัน ไปนาเนี่ยมันบ่รู้เนาะครับเนาะ คันมันผ่านงวดนี้ไปแล้วนี่ก็ คืออยู่ แต่ว่าแนวโน้มนี่คืออยู่ครับ FC มันส้นเก่าแล้วมี FC เพิ่นคอมเมนต์มาอยู่ส้นเก่าเนาะว่าซั่น แม่นครับ คือพ่อแต้มเอาให้เบิ่งนั่นล่ะ ส้นเก่า นี่ครับส้นเก่า3 สูตรนึงนี่ส้นเก่านี่ ครับ พ่อแต้มเอาเก่าให้เบิ่งแล้วล่ะคลิปก่อนๆนั่น อันนี้ก็890เนาะครับเนาะ สรุปได้คือส้นเก่า เดี๋ยวพุ่นละเอากาวาลอตเตอรี่มาพุ่นละพ่อแต้มของสิเอามา หาครูมาจับ เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็ได้แล้วล่ะสูตรนี้ได้ไปแล้ว เหลือแต่ซุ่มนี้ นะครับเนาะ เอา FC แคปหน้าจอไว้เบิ่งครับเอาเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันคนมัก สอบวิ่งสอบแล่นเนาะครับเนาะเนี่ยพ่อแต้มเฮ็ดไว้บนล่างนะครับ อยากได้สูตรก็เอาเฮ็ดเอาตามนั้นล่ะคน เขามาใหม่หรือว่าคนเก่ากันอยากได้ก็เอาไปลองเบิ่งครับ เฮ็ดไว้บ่เสียหายหยังไปเป็นแนวทางเฮาเนาะครับเนาะ สายวิ่งสายแล่นมันก็ เพื่อเป็นจังบุญ เอาสุดท้ายนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เด้อครับเด้อ FC ขอ FC ที่เข้ามาติดตามมาเบิ่งพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อ FC เด้อครับ1 เมษายนนี่ก็ให้โชคให้มันกันเนาะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้เขามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำเด้อครับ ผู้เขามาใหม่ก็อยากได้แนวทางก็จดเอาเนาะครับเนาะแคปหน้าจอไปไว้เบิ่ง นะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่ ครับเอามีแค่นี้พ่อแต้มมีแค่นี้ท้ายนี้ก็ ขอกราบสวัสดี FC ทุกคนเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้พ่อแต้มมีแค่นี้ขอกราบสวัสดีครับ